ไฟนะคะ ไฟมุมนะคะ ไฟมุม FORD Ranger FORD Ranger ประมาณปี เก้าแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาขาวค่ะ ขอบชุบ ข้างซ้ายนะคะ ข้างซ้าย ก็จะหน้าตานะคะ ประมาณนี้นะคะ มาพร้อมกับขั้วแล้วก็หลอดนะคะ ถ้าปลั๊กไม่ตรงกันเราก็ต่อตรงนะคะ หรือไม่ว่าปลั๊กเก่าของเราตัวนี้ดีอยู่แล้ว เราก็ตัดสายแล้วก็ต่อได้นะคะ ถ้าไม่อยากจะแบบใช้ปลั๊กแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราวัดให้คร่าวๆนะคะ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะคะ อ่า จากจุดนี้มาที่จุดนี้ก่อนนะ ประมาณขอบดำเลยนะคะ ขอบดำอยู่ที่สิบ ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ประมาณ สิบหก เซนนะคะ ขอบนี้มาขอบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ